กระต่ายกิน โกโก้ครั้นช์ แจ๋วดูนะ กินซะงั้น เอาอย่างอื่นให้กินไม่กิน กินไอ้นี่ดูดูดูไม่ชอบอ่ะ เอ้ยไม่ให้พอแล้วพอแล้วเอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอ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  ดูนะดูนะ ดูนะ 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 นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่อร่อยนะ ของโปรดเองไม่ใช่เหรอ เอางอน ไอ้นี่แฟนนี่แฟนเนาะ นี่อีกชิ้นนึง กินได้หมด ไปแล้วครับบ๊ายบาย ไปก่อน มิกคุบ๊ายบาย